สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสภาความคิดครับ วันนี้อยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับ นรกคอร์รัปชันครับ เสียงร้องจากวงคาราบาวครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน โดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตเชิงนโยบายครับ เดี๋ยวช่วงที่สองของรายการวันนี้ สนทนาพูดคุยเรื่องนี้กันครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงอย่างที่เพลงบอกนะครับ ลงไปถึงนรกแล้วยังตามไปคอร์รัปชันถึงที่นั่นเลยแปลว่าปัญหานี้มันจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดก็ตามแม้กระทั่งในนรกยังหนีไม่พ้นเรื่องคอร์รัปชันเลยครับ เรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งครับ เดี๋ยวช่วงที่สองของรายการวันนี้ติดตามเรื่องนี้กันด้วยนะครับ ช่วงแรกเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้เรื่องของภาวะ heat stroke ครับ นี่เป็นภัยร้ายแฝงที่มากับฤดูร้อนครับ ฤดูร้อนนะครับ นอกจากอากาศที่ร้อนแล้วอีกเรื่องที่น่าห่วงอย่างยิ่งก็คือเรื่องการเจ็บป่วยจากอาการภาวะ heat stroke เนี่ยแหละครับ เรื่องนี้ถ้าดูแลร่างกายไม่ดีอาจส่งผลให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ ภาวะ heat stroke หรืออีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าโรคลมแดดนะครับ นี่เป็นภาวะที่เกิดจากร่างกายมีความร้อนสูงเกินไป ซึ่งมักเกิดจากการทำงาน การใช้แรงงาน การออกกำลังกายอย่างหนักในภาวะแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ โดยมักจะเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิของร่างกายสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสหรือมากกว่านะครับ แล้วก็มักจะเกิดในช่วงของฤดูร้อน หรือบริเวณที่มีความชื้นในอากาศสูงครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้อาจจะเกิดอันตรายต่ออวัยวะสำคัญครับ สมอง หัวใจ ปอด ไต แล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอย่างทันท่วงที จะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ และบางรายอาจจะถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตได้ครับ การของผู้ป่วย heat stroke นะครับ ก็จะมีหนึ่งคืออาการไข้สูงเกิน สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียส สอง ปวดศีรษะหน้ามืด เมื่อยล้า อ่อนเพลีย แล้วก็อาจจะหมดสติได้ สาม มีความผิดปกติทางระบบประสาท เช่น ชัก เพ้อ เดินเซ มีการตอบสนองช้า หรือพูดจาวกวน สับสน อย่างนี้เป็นต้นครับ สี่ครับ ไม่มีเหงื่อออกนะครับ เพราะว่าต่อมเหงื่อทำงานผิดปกติ จนทำให้ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีแดงขึ้นครับ ห้าครับ จะมีการพบปัสสาวะสีเข้มผิดปกติ จากภาวะกล้ามเนื้อลายสลาย และก็อาจจะเกิดภาวะไตวายตามมาได้นะครับ การป้องกันและวิธีการดูแลเบื้องต้นทำได้ดังนี้ครับ หนึ่ง คือควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้ว สอง รับประทานน้ำแข็งหรือรับประทานไอศกรีม สาม ถ้าอยู่ในบ้านครับ พยายามเปิดประตูหน้าต่างอย่าอยู่ในที่อับ แล้วก็อย่าอยู่ในห้องปิดนะครับ สี่ ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนเพื่อเป็นการระบายอากาศได้ดี ห้า แนะนำให้ใช้ครีมกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า เนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ควรทาครีมกันแดดหนาจนเกินไปครับหกก็คือหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดหรือว่าเล่นกีฬาในสภาพอากาศที่ร้อนจัดและเจ็ดสำคัญครับ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ต่อเนื่องมาเลยครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในกระแสก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของสารแคดเมียมครับสารแคดเมียมเนี่ยมีอันตรายต่อร่างกายเรานะครับตรงนี้มีข่าวเรื่องสารแคดเมียมอยู่ไม่น้อยทีเดียวมีการลักลอบนำมาเก็บไปอยู่ในที่ต่างๆมากมายเลยแล้วก็มีการลักลอบการเคลื่อนย้ายมากมายทีเดียวเหมือนกันครับเรื่องนี้สำคัญนะครับ สารแคดเมียมคือโลหะที่มีการพบปะปนอยู่ในแร่ธาตุอื่นๆเช่นแร่สังกะสีแร่ตะกั่วหรือว่าทองแดงครับ ก็อันนี้สืบเนื่องจากการทำเหมืองสังกะสีนะครับเราจะได้สารดังกล่าวผ่านทางร่างกายตามมาด้วยนะนอกจากนี้ยังสามารถพบการปนเปื้อนได้ทั้งในอาหารในน้ำหรือสีที่ผสมใช้กับบ้าน ด้วยนะครับ ถ้ามีการสัมผัสกับสารแคดเมียมอาจจะมีผลกระทบคือระยะสั้นนะครับระยะสั้นก็จะเกิดภาวะการจับไข้มีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนปวดศีรษะมีอาเจียนส่วนในระยะยาวครับถ้าสะสมในร่างกายมากเกินไปจะทำให้สิ่งมีชีวิตที่ได้รับสารดังกล่าวนี้มีโอกาสเป็นหมันก่อให้เกิดโรคมะเร็งและก็ต่อมลูกหมากนะครับและที่สำคัญครับเมื่อสารแคดเมียมเข้าสู่ร่างกายอาจทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงการสูดดมสารแคดเมียมแล้วไปสะสมในร่างกายจะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดที่กระดูกนะครับแล้วก็ทำให้เกิดกระดูกผุส่งผลให้เกิดเป็นโรคอิไตอิไตในภายหลังได้ด้วยครับ สารแคดเมียมสามารถสะสมได้ในร่างกายนะครับโดยเฉพาะที่ไตและที่สำคัญมันไปทำลายระบบประสาทเช่นระบบประสาทการดมกลิ่นรวมไปถึงปัญหาเรื่องของเลือดจางด้วยนะครับ การป้องกันครับหนึ่งหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารแคดเมียมโดยตรงถ้าเรารู้นะคุณผู้ฟังแต่ถ้าไม่รู้นี่ลำบากเหมือนกันครับสองครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีสารแคดเมียมเป็นเวลานานครับสามคือหลีกเลี่ยงอาหารและน้ำที่มาจากพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนของแคดเมียมเพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารมากๆครับสี่งดใช้ภาชนะที่มีแคดเมียมปนเปื้อนนะครับห้าครับหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และหกก็คือถ้าจำเป็นต้องเข้าไปในบริเวณที่มีสารแคดเมียมในอากาศควรใส่หน้ากากป้องกันสารพิษครับนี่เป็นหกข้อที่ใช้สำหรับการป้องกันสารแคดเมียมนะครับที่สำคัญคือพยายามสังเกตครับและชุมชนเนี่ยสำคัญเลยนะครับถึงการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติมีรถลาเข้ามามากผิดปกติให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าต้องมีปัญหาแล้วพลังชุมชนเนี่ยนะครับไปปกป้องพื้นที่ของตัวเราเอง ตามตรวจสอบเราจะรู้ได้ครับแล้วก็จะป้องกันได้ก่อนที่จะเกิดภัยตามมานะครับเอามาฝากกันในช่วงนี้นะครับ ต่อกันที่ประชารัฐพัฒนาชาติครับ
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามอีกหนึ่งของดีที่เขาบอกว่าเป็นของดีที่สมุทรสงครามนะครับคุณผู้ฟังครับอันนี้น่าสนใจทีเดียวเหมือนกันครับเพราะว่าเขาเป็นขนมปังกรอบครับแต่ว่าไม่ใช่ขนมปังกรอบธรรมดาครับแต่ว่าเป็นขนมปังกรอบคุณครู ที่มาที่ไปน่าสนใจจริงๆครับผมอ่านข้อมูลแล้วทึ่งเลยนะครับก็คือเป็นคุณครูเป็นครูประชาบาลนี่แหละครับแล้วก็ทำขนมปังกรอบเป็นอาชีพเสริมซึ่งไม่ใช่หารายได้เพิ่มเติมในเรื่องของการทำหน้าที่ของคุณครูอย่างเดียวแต่ว่าคุณครูอัมพรที่เป็นเจ้าของคนทำเนี่ยแหละครับเขานำสูตรขนมปังของครูเนี่ยไปช่วยเด็กที่ยากไร้ไปสร้างรายได้ให้กับ ต่างๆด้วยเหมือนกันอันนี้น่าสนใจครับแล้ววันนี้เขามาถึงเจนสองและเขาขยับต่อยอดขนมปังกรอบเนี่ยนะครับไปอีกเยอะทีเดียวเหมือนกันด้วยความที่อยากให้ขนมปังนี้อยู่ต่อความอร่อยนี้อยู่ต่อนะครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการบริษัท เจ เอส เบเกอรี่ จำกัดครับคุณอนันตศักดิ์คุณอนันตศักดิ์เสียมทองอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณอนันตศักดิ์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณอนันตศักดิ์ผมดูข้อมูลแล้วโอ้ต้องบอกว่าทึ่งจริงๆนะครับคือเป็นขนมปังกรอบคุณครูมีที่มาที่ไปน่าสนใจคือเป็นรายได้เสริมแต่ว่าไม่ใช่รายได้เสริมธรรมดาของคุณครูนะแต่ว่าเป็นรายได้เสริมที่ยังไปช่วยเด็กยากไร้ไปสร้างรายได้เพิ่มเติมด้วยเหมือนกันอันนี้เจนแรกก็คือคุณครูอัมพรเสียมทองนะครับแต่มาถึงตอนนี้
ใช่ครับ
อนันตศักดิ์ถือว่าเป็นเจนที่สองละถามก่อนครับ จุดเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นไปยังไงมายังไงครับคุณครูอัมพรถึงคิดที่จะมาทำเรื่องขนมปังกรอบแล้วก็มาถึงเจนสองที่ส่งต่อมาถึงคุณอนันตศักดิ์นี่แหละครับ
อืม ครับคืออย่างนี้ฮะต้องย้อนไปเนาะประมาณสามสิบสามปีที่แล้วนะฮะก็คือคุณแม่ฮะครูอำพรเนี่ยก็คือสอนอยู่ที่โรงเรียนก็คือเป็นต่างจังหวัดเนาะ ที่จริงก็เป็นโรงเรียนประมาณเอ่อขยายโอกาสทางการศึกษาเนี่ยแหละ
อืม อ๋อ
นะฮะก็คือว่าเด็กๆเองส่วนใหญ่ก็จะเอ่อเขาเรียกอะไรเออรายได้ไม่ค่อยเยอะพ่อแม่ไม่ค่อยมีรายได้เพียงพอเท่าไหร่ด้วย
ครับ อืมอืม ยากจน
และ ใช่ฮะแล้วก็ประกอบกับครูอำพรเองเนี่ยก็ลูกสองคน
อืม ครับ
สมัยนั้นคุณครูก็เงินเดือนไม่ไม่ไม่ค่อยพออยู่แล้ว
อืม
ครับ
ครับ
ก็คือ แกก็เลยมีมีความคิดว่าเออ เอ่อ ทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าปกปกติเองเนี่ยที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะฮะก็
อืม
บางวันบางอะไรก็ต้องให้เงินเด็กๆด้วยนะ
อ๋อ
เพื่อแบบสงสารเด็กครับอ่าห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
คนเด็กๆไม่ เด็กมาเรียนได้นี่เก่งแล้วนะคือเดี๋ยวว่าแต่เด็กๆมาเรียนได้อย่างเดียวเลยคืออาหารกลางวันนี่บางทีไม่มีด้วยนะสำหรับเด็กๆเหล่านี้เนาะ
คือ ใช่ครับทีเนี้ยมันก็เป็นอาหารโรงเรียนแต่ทีเนี้ย
อืม
บางบางอย่างมันก็ไม่ได้พอไม่มีนมไม่มีอะไรกินอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมใช่ครับ
อ่าคุณแม่ก็ต้องบางทีก็ไม่ใช่คุณแม่คนเดียวคุณครูทั้งส่วนใหญ่อะก็อาจจะมีแบบควักให้เด็กๆเองต่างหากด้วย
ครับ
นี้เนี่ยอ่าด้วยด้วยคุณแม่ก็เป็นครูใช่ไหมฮะแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยวิชาที่ที่ได้ได้รับสอนเพิ่มเติมเขาเรียกว่าช่างช่างช่างอาหารนะครับช่างฝีมืออาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นวิชาคหกรรมประมาณนั้นล่ะอ่า
อ่า ใช่ก็ยังพอมีความรู้ด้านอาหารด้านเบเกอรี่ขนมอะไรเงี้ยแกก็เลยคิดว่า
ครับ
เอ้เราทำอะไรได้บ้างที่แกเล่าให้ฟังนะฮะก็คือแกก็เลยคิดว่าเอ้ย เอาขนมปังกรอบนี่แหละหนึ่งเนี่ยอายุเขาอยู่ได้ได้ได้นานพอสมควรเป็นขนมแห้งชนิดหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม อืม ครับ
ก็
อ่า
ก็ถามเด็กๆคนที่สมัครใจก็มาช่วยกันแล้วแกก็ให้เป็นค่าจ้างแล้วก็ขายละแวก
อืม
ชุมชนโรงเรียนนะฮะ
ครับ
ละแวกบ้านละแวกโรงเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
ก็ทำให้แบบว่าอ่ะคุณแม่ก็มีรายได้เพิ่มด้วยส่วนหนึ่งเด็กๆก็มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวด้วยส่วนหนึ่ง
เด็กๆก็มีด้วย อ่า ครับก็คือได้รายได้เพิ่มเด็กๆก็มีรายได้แล้วก็มีกิจกรรมแล้วก็มีของมาใช้มีของกินของอะไรได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า ด้วยครับใช่ แล้วก็ท
อืม
ี่สำคัญก็คือ ทำทำเวลาให้เป็นประโยชน์บางทีก็ห่างไกลจากยาเสพติดด้วย
อืมอืมอืม
นะครับผม
แปลว่าสูตรมันก็ต้องโดนเหมือนกันนะมันต้องอร่อยด้วยใช่ไหม คุณอนันตศักดิ์
โอ้ทิ้งไปเยอะครับ <laughs> ที่คุณแม่ให้ฟังนี่ก็โอ้ทำให้ปลาไปเป็นหลายกระสอบ
<laughs> ลองผิดลองถูกใช่ไหมกว่าจะได้สูตรที่มันลงตัว
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
อ่ะตอนนี้พอมาถึง รุ่นคุณแม่ทำกันมาต่อเนื่องต่อยอดและมาถึงรุ่นเราคุณอนันตศักดิ์เองไม่ได้ทำขนมปังกรอบนะคือไม่ได้ตามคุณแม่มานะ
อ่ะ ใช
คุณอนันตศักดิ์ก็ทำงานประจำ
่
<laughs> แล้วมายังไงมายังไงครับถึงออกจากงานประจำแล้วมาลุยอันนี้แหละมาสร้างแบรนด์กันต่อมาอยากให้ของอร่อยอยู่กันต่อเนี่ยครับ
<laughs> ใช่ครับ อ่า คืออย่างนี้ด้วยครับพอดีว่าถ้าเท้าความเนี่ย ตัวตัวผมเองมีพี่สาวอีกคนนึงแต่พี่สาวเขาอ่าเรียนบัญชีอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ย
อืม
ตัวผมเองเรียนเรียนทางด้านด้านด้านอาหาร แต่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์อาหารอะไรเงี้ยฮะ
อืม อ่าอ่า
ก็ทำงานประจำปกติเลยแต่ผมอ่ะ
ครับ
ก็พยายามเลือก
อืม
เลือกสายงานที่เกี่ยวกับเบเกอรี่
อืมอืม
เพราะเพราะในใจเองเนี่ยเขาก็วางไว้ว่าเอ้ย เผื่อจะมาช่วยเอาความรู้มาช่วยอะไรได้บ้าง นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ทำงานได้สัก โอ้สิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้
อ่าทีนี้ก็
อืม
เอ๊ะบอกคุณแม่ว่าเอ๊ะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็บอกว่าเออแม่ก็เริ่มอายุเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ตัดสินใจครับก็ก็กลับมาช่วยกัน อ่า
ครับ
ครับผมแต่
อืม
ถ้าถามว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองอะครับ
อืม
ผมผมจะพูดกับคุณแม่นะฮะว่าไม่ได้มาเปลี่ยน
ครับ
เราเราไม่ไม่ได้มีความคิดว่าจะมาเปลี่ยนอะไร ผมจะคุยกับเขาเสมอว่า
สืบต่อ
เอาความรู้ของผมเนี่ย
อืม
มาปรับมาช่วยกัน อ่าคุณแม่มีความรู้ทางด้านนี้ผมมีด้านนี้เรามาแชร์กันมากกว่า
มาต่อยอดอ่ะ ครับ อืมก็คือด้านหนึ่งคือการสืบต่อสิ่งที่คุณแม่ทำแต่อีกด้านหนึ่งคือการต่อยอดเพื่อขยายฐานนี่แหละนี่สำคัญ
อ่าครับผม ใช่ ใช่ครับ
อืม
คุณแม่ก็ยอมรับก็จะก็จะได้ไม่ต้องมาแบบอ่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากันว่าอ่ารุ่นเก่าก็จะแนวคิดแบบนี้รุ่นใหม่ก็จะเปลี่ยนอย่างเดียวเลยทุกส่วนใหญ่ก็จะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> อ่า เอา
แต่ของผมมันจะไม่จะใช้คำว่าแชร์
โดยโดยเฉพาะเรื่องของ
sharing กันอะไรเงี้ย
อ่า
ว่า
คือ
อ่า
ต่อจากเจนหนึ่งมาเจนสองเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นมันต้อง rebrand มันต้องมี product ใหม่ๆ <laughs> ใช่ใช่
ใช่เขาจะไม่เข้าใจใช่ถ้าทำไมต้องวุ่นวายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า
เออทำไมจะต้องไปใส่ packaging อย่างนั้นไปเพิ่มมูลค่าทำไมต้องแบบ
อ่าต้องปรับด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายจังอ่า แต่ทีเนี้ยเราจะใช้ใช้คำว่าแชร์มากกว่าอ่าแชร์ว่า
แต่อันนี้เราเราคุยกับคุณแม่เรียบร้อย อืม
ถ้าทำอันเนี้ย ผลลัพธ์มันจะประมาณนี้ถ้าทำอันเนี้ยมันผลลัพธ์จะเป็นประมาณนี้แล้วแกก็จะแบบว่า
ครับ
โอเคโอเคอะไรเงี้ยฮะถ้าไหนไม่โอเคก็บอกว่าเอ้ยแม่ว่าอันนี้เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะจะเขาเรียกอะไรแบ่งรับแบ่งสู้ จะได้ไม่มีปัญหามากกว่าอืม
อ่า ถ้าถ้าแบ่งแบ่งภารกิจการทำงานคุณแม่ก็ยังดูแลเรื่องของการผลิตดูแลเรื่องของสูตร
ยังควบคุมอยู่ใช่
อ่า
โดยเฉพาะเรื่องเรื่องเอ่อตัวหน้าที่ทารสชาติเนี่ยฮะคุณแม่จะเป็นคนคุมคุมเข้มเลยครับตลอดสามสิบสามปี
เราก็ต่อยอดละ อืมอืมอืม ครับ อืม ตอนนี้เราขยับขึ้นด้วยใช่ไหมไม่ใช่อุตสาหกรรมในครัวเรือนที่ทำกันทำมือละมันต้องขยับในเชิงอุตสาหกรรมมากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับคุณอนันตศักดิ์
ใช่ครับใช่ครับผมก็ในส่วนของผมเองเนี่ยกับพี่สาวเนี่ยเราก็หาตลาด
อืม
ที่เป็น
อืม
channel อื่นๆด้วยเข้ามาเดิมอาจจะมีแค่
ครับ
ขายส่งละแวกชุมชนใช่ไหมฮะ ของผมเข้ามาก็มีการทำตลาดอาจจะมองในเรื่องของ
อืม
เอ่อร้านของฝากด้วยอ่าร้านใหญ่ร้านดังอะไรเงี้ยฮะแล้วก็รับจ้างการผลิต
นะ ครับ
ให้กับแบรนด์ใหญ่ๆด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลย
อ่าโอ อี เอ็ม ด้วยนะ
เอ่อมีละ โอ อี เอ็ม ใช่ถูกต้องครับ
อ่าอ่าอ่า แล้วแล้วยังแล้วยังจะขยับต่อคือขยายตลาดไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าในร้านสะดวกซื้อต่อจากนี้ได้ด้วยหรือเปล่าคุณอนันตศักดิ์
ได้ครับเป็น plan ของเราอยู่เหมือนกันว่าคือใจเราเนี่ย
อืม
plan อยากให้ให้ ให้เป็นไปได้มากที่สุดที่ทุกคนจะได้แบบ เอ่อลองลองชิมลองทานขนมที่แบบคุณแม่เขาตั้งใจจริงๆไม่ใช่แบบ
อืมอืม
โอ้ทำง่ายๆทำเอ่อที่ไหนก็มีอะไรเงี้ยถ้าได้ลองชิมลองทานจะทราบเลยครับว่าเฮ้ยมันมันไม่เหมือนกันนะมันคือความ
อืม
ความละเมียดละไมที่เป็นไทย
อืม
snack อะครับ
ครับคือของพวกนี้ต้องบอกว่าใครใครก็ทำได้แต่ใครใครทำได้นี่ไม่ได้แปลว่าทำได้แล้วอร่อยนะ
จริงๆเลยอะไรเงี้ย ถูกต้องครับ
เนี่ยที่แตกต่างอยู่ตรงนี้แหละคุณภาพด้วยเรื่องของอะไรด้วยนะ
อันนี้ ใช่ ใช่ครับ
อืม ดังนั้นถ้าเราถ้าเราพูดถึงจุดเด่นขนมปังกรอบคุณครูที่เราเด่นเลยเป็นอัตลักษณ์ของเราเองเลยที่คนทานแล้วจะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่อื่นอะไรบ้าง
ใช่ครับอันดับแรกเลยครับก็คือเวลามองเนี่ยจากเชลฟ์สินค้าเนี่ยฮะแน่นอนว่าอัตลักษณ์ของรูปทรงเนี่ย
อืม ครับ
ข้อที่หนึ่งก่อนเราเด่นแต่ไม่ใช่ว่ามีเราคนเดียวถูก
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยพักหลังๆก็จะมีคนทำขึ้นมาอยู่แล้ว อันนี้คือเรื่องแรกก่อนในรูปลักษณ์
บอก
ที่เรื่องที่สองเนี่ยเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้ทันทีครับว่าเป็นคุณครู
อืม
ก็คือว่าเราเองเนี่ยทำเนื้อขนมปังเองครับ
ครับ
ซึ่งที่ที่ที่เรียนไปตอนต้นว่าทิ้งไปเป็นกระสอบกระสอบอะฮะก็คือเราสร้างเนื้อขนมปังเองเพื่อมาเป็นปังกรอบเท่านั้น
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาทานเข้าไปปุ๊บ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่รีวิวกลับมาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า
ครับ
แปะแปะโลโก้อื่นก็โทรหาผมนะแล้วถามว่าใช่หรือเปล่า
อ่า ใช่ใช่แน่ๆเลยล่ะ
ใช่ครับเพราะเขารู้แล้วว่า
อ่า
เวลาเข้าปากกัดกรุบเข้าไปเนี่ยมันกรอบ กรอบจริงแต่มันละมุน
ผมนึกภาพออกเลยนะคุณอนันตศักดิ์ คือนึกภาพบอกเลยถ้าเข้าปากเนี่ยถ้าความแตกต่างนะคือขนมปังกรอบเนี่ยมันจะมีสองอย่างคือกรอบแล้วแข็งกับกรอบแล้วนุ่มในปากละลายเลยเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอันนี้แหละ
อ่ะ ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่เลยครับกรอบเขาเรียกว่าเอ่ออันนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอกว่า
อ่า
มันกรอบละมุน
อ่า
ละลายในปาก
ครับ
อ่าอันนี้เนื้อก่อนเลยนะฮะส่วนหน้านี่ก็คือเป็นสูตรสูตรเด็ดของคุณแม่เขาอยู่ละมันก็ทำให้รสสัมผัสรวมในปากเนี่ยมันกลมกล่อมไปหมด
อันนี้อันนี้แหละชัดเจน ครับ อืมตอนนี้เรากี่รสชาติแล้วครับ
อืมนี่จุดเด่นเลยครับจุดเด่นก็คือคุณภาพนี่แหละฮะ
อืมอืมแล้วแล้วตอนนี้เรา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 ไม่ได้มีรสชาติแบบธรรมดาแค่อันเดียวน้ำตาลเนยอะไรเราเราขยับมาหลายหลายรสหลายหน้าด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ ก็ ครับผมตอนนี้มีประมาณหกรสชาติครับ
อืมอืมอืม
หกรสชาติ
มีอะไรบ้างแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ก็คือไล่จากขายดีที่สุดนะฮะก็คือกระเทียม
โอ้
อ่าแล้วก็เนยเนยนม
อ่าฮะ
แล้วก็พริกพริกเผากุ้ง
โอ้
เนยเนยงาดำ
ครับ
เนยน้ำตาล
โอ้
แล้วก็เนยผสมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับหกรสชาติ
อ๋อ นี่หกรสชาติที่ยังเป็น signature ของเราแต่ว่าในอนาคตมันต่อยอดไปรสอื่นๆได้อีกนะคุณอนันตศักดิ์
ครับ ใช่ใช่ ก็มี plan ทดลองอย่างเงี้ยคือของเราอ่ะ
เช่นเช่นอ่ะ
เวลาคิดรสชาติใหม่ๆเนี่ยถ้ามันไม่ผ่านจากผมเองด้วย
อืม
คือผมจะจะจะค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
คือถ้าไม่ผ่านผมเองด้วยไม่ผ่านคุณแม่ด้วยอย่างเงี้ยเราจะไม่ออกมาขายเลย
ครับ คือที่ที่ที่ถามอย่างนี้เพราะว่ากำลังนึกไปถึง เขาเรียกอะไรนะเทรนด์ของวัยรุ่นเทรนด์ของยุคสมัยเช่น
อ่า
ล่าเอ้ยนะ
หม่าล่าใช่ครับคิดกันอยู่เหมือนกันแต่แบบว่า เออพยายามคิดว่าไอ้ทำไงต้องต้องรสชาติที่แบบว่ากัดเข้าไปแล้วว่าโดนอะไรเงี้ยนักท่องเที่ยว
อ่า ใช่ใช่
แต่แน่นอนแหละต้องเป็นคนจีนเนาะ น่าจะชื่นชอบหม่าล่าอะไรเงี้ย
คนไทยก็ชอบนะกระซิบกันเลยเนี่ยตอนนี้มาล่ายอดนิยม
ใช่แล้วเขาแบบ เออมันใช่สำหรับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีรสก็มีคิดหลายๆรสชาติพอลูกค้าเองก็ request
ครับ
มาพอสมควร
ว่ามันยังเปิดกว้างตลาดทางนี้ไปได้อีกเยอะทีเดียวนี่เฉพาะตลาดในประเทศนะยังไม่รวมถึงโกอินเตอร์ซึ่งไปได้ด้วยเหมือนกันนะคุณอนันตศักดิ์
ได้ก็อาจจะต้องต่อยอดต่อในเรื่องของเขาเรียกว่าอ่าระบบระเบียบมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ได้ก็ก็น่าก็น่าจะไปได้
ถาม ครับ กระซิบถามราคาหน่อย
ครับผม
packaging เนี่ยสวยงามนะมีทั้งแบบถุงมีทั้งแบบกระป๋องโลโก้น่ารักเลยเป็นคุณครูเห็นชัดเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ราคาตั้งต้นยังไงครับที่ไล่กันมา
ก็คือว่าเออเราขายปลีกเท่ากันครับจากจากโรงงานนะฮะก็คือขายปลีกที่สี่สิบบาทครับ
อ๋อ
ครับแต่ถ้าถ้าลูกค้าเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าจะซื้อไปต่อยอดไปขายต่อเนี่ย
ครับ
ก็คือ แต่ละชนิดเนี่ยถ้าห้าสิบชิ้นขึ้นไปเราก็ให้ราคาส่งแล้วฮะเมื่อก่อนเราจะต้องหนึ่งร้อยชิ้น
อ่า ครับ
แต่พอวิกฤตโควิดเอยอะไรเอยเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าบ่นว่า
อืม
ลงทุนหนัก เหมือนว่ามาว่าถ้าร้อยชิ้นก็ต้องควักเงินเยอะอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่
คุณแม่ก็นะสไตล์คุณแม่อะครับพอเขาไม่ใช่นักธุรกิจ
ลดปริมาณหน่อย
ก็เป็นคุณครู
อ่า
เหมือนเดิมครับ ห้าสิบก็พอลูก
ยังมีความเมตตาสูงอืม
อ่าห้าสิบก็พอลูกผมก็แบบ อ่ะผมก็ต้องมาดูในเรื่องของหลายๆอย่างใช่ไหมเพราะว่า
ครับผม
อืมห้าสิบก็ไม่
ก็ดีนะคุณอนันตศักดิ์คือคือคนที่รับไปก็จะรู้สึกว่ามันมัน
เออมันก็แบบ ค่าบริหารมันก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า
เอาก็เอาอะไรเงี้ยก็เราก็ตามใจเขาห้าสิบก็ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่าพ่อค้าแม่ค้าก็
หลังจากนั้นเขาเขาก็จะเพิ่มยอดเองเลยเพราะเขารู้ว่าจะขายได้แล้วเนาะเอออันนี้เป็นช่องทางที่ดี
ก็เรียกอะไร ใช่ก็เหมือนเขาก็ happy ขึ้นเราก็ช่วยกัน
ครับ
ช่วยกันครับช่วยกันอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
อ่ะคุณผู้ฟังถ้าสนใจทั้งอยากทานทั้งอยากจะ
ก็ถ้า
โอ อี เอ็ม หรืออยากจะสั่งเป็นแบบซื้อส่งไปเพื่อไปขายต่อช่องทางไหนได้บ้างครับคุณอนันตศักดิ์ครับ
ก็เบอร์ผมเลยก็ได้ครับศูนย์แปดสี่สี่ห้าสี่ห้าหนึ่งห้าแปดครับ
ครับ อันนี้เบอร์ตรง
แล้วก็ อ่า Facebook ก็มีครับก็คือ Facebook ก็คือเป็นภาษาอังกฤษครับคุณครูเว้นวรรคเบเกอรี่ก็คือ K H U N K R U เว้นวรรค B A K E R Y ครับ
อ่าตรงตัว
ครับ
อ่าคุณครูเบเกอรี่เนี่ยผมเข้ามาแล้วที่หน้าเพจ
ตรงตัวเลยครับ คุณ อ่าก็จะ
แน่ ร้านต้องลองขนมปังกรอบคุณครูสินค้าขายดีประจำร้านแต่นี่คือร้านที่รับไปขายเป็นของฝากนะ
อ่าก็จะมีหลายๆร้านใช่ ครับผมบางทีก็ช่วยช่วยช่วยโปรโมทให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วในนี้นะมันมีลงรายละเอียดเยอะแยะเลยหรือปรึกษาอะไรต่างๆก็พร้อมให้คำปรึกษาได้ด้วยเหมือนกันนะคุณอนันตศักดิ์
ได้ครับได้ได้ทุกช่องทางฮะ เราก็จะมีคนคอยตอบด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ให้กำลังใจคุณอนันตศักดิ์แล้วคาดหวังว่าเราจะได้ทานกันทั่วประเทศเร็วๆนี้รวมถึงโกอินเตอร์ได้ด้วยในอนาคตอันใกล้นะคุณอนันตศักดิ์
อ่า ครับหวังว่าครับ
ครับขอบคุณมากๆครับให้กำลังใจครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณประศักดิ์เสียมทองครับกรรมการผู้จัดการบริษัท เจ เอส เบเกอรี่ จำกัดนะครับนี่เป็นขนมปังกรอบคุณของดีสมุทรสงครามไม่ใช่ดีเฉพาะสมุทรสงครามแล้วครับจะดีทั่วประเทศเลยครับต้องเรียนคุณผู้ฟังว่านี่เป็นอีกหนึ่งสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดมาจนถึงวันนี้และน่าสนใจจริงๆครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้ครับ